สวัสดีผู้ชมครับ ขอต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับกระแสวันนี้นี่ต้องบอกผู้ชมนะครับเป็นเป็นเรื่องว้าวุ่นพอสมควร แม่แม่แม่ชื่ออะไรนะ
ชะอ้อนจ้ะ
แม่ชะอ้อน
แม่ชะอ้อนอุ่นสับค่ะ
แม่ชะอ้อนอุ่นทรัพย์
จ้า
สวัสดีนะแม่นะ
จ้าบัดดี
แม่ชะอ้อนเนี่ยเป็นญาติพี่น้องกับป้าจุกใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง
เขาเป็นพี่จ้ะ
ป้าจุก ป้าจุกเป็นพี่เขาเหรอ
คงงั้นมั้งเขามาดูไปโรงพักเขาบอกไม่ใช่ ไปโรงพักเขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ญาติเขา
เขาบอกไม่ใช่ญาติ
เออ
เอาตรงนี้บอกคงงั้นมั้ง
เออก็คงงั้นมั้ง
เออ
เออมันยังรู้จากพี่น้องว่ะ
ตกลงเขาเป็นญาติกันไหมเนี่ย
เออ ไม่รู้
ญาติก็ได้ไม่ญาติก็ได้สุดแท้แต่
นับกันไหมเนี่ยนับกันไหม
ไม่ค่อยจะหนับเนาะ
ไม่ค่อยจะนับ
เห็นไหมล่ะ
จ้ะ
เห็นไหมล่ะ เอ
เออ
อเห็นปะล่ะ
โอ้โห
อ่า ดูเอา
โอ
จะบ้านจะเมือง้ดูซะ
เชิญเชิญ
ไอ้ล้านล้านเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะถ้าเคลียร์กันได้โน่นอีตัวโน้นนะผ่านหน้าบ้านมันด่า
เออ อืม อีตัวไหนอีตัวไหน อีตัวไหน
ผ่านไปด่านผ่านมาด่าผ่านไปด่า
อีตัวไหนไหนชี้สิ
โน่นอีตัวโน้น
เขาด่าทุกวัน
หมายถึงแม่เนี่ยเหรอ
มาด่าทุกวัน
ฉันได้ในบ้านฉันในที่ฉันไม่เกี่ยวอะไรกับมันล่ะ
ตามทางด่าด่าตามทางขึ้นรถมาไปด่า
ไม่แม่ต้องหยุดด่านะ
เออ
แม่หยุดด่า
ฉันอยู่ในบ้านฉันฉันด่ามาด่าโม่ก็ก็ดักมันนี่นะเนี่ย
นั่น ฟังฟัง
เดี๋ยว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 อ่ะ
นี่
บ้าให้ไม่ตายในสองตัว
เดี๋ยวบอกนะ พอผ่าน
แหมจะ
ห้าตัวบ้างไอ้สี่ตัว
มันจะมันจะ
มันจะจบ
อ้าว
มันจะจบอยู่แล้วใช่เนี่ย
เดี๋ยวพอผ่านหน้าบ้านเข้า
ครับ
อะไรนะ
อีสเตนเลสให้เขาเย็ดทางบ้านทางเมืองนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อีสเตนเลสให้เขาเย็ดทางบ้านทางเมืองผ่านหน้าบ้านเข้า
ใครพูด ใครพูด
มาโน่น
พูดกับว่าใคร
เดี๋ยว
ว่านี่ผ่านหน้าบ้านเข้า
เขาด่าว่าอะไรนะขอชัดๆ
ด่าอีสเตนเลสให้เขาเย็ดทั่วบ้านทั่วเมืองแปลมาจากไหนแปลมาจากไหนถามสิ
อุ้ย คำ คำพูดคำนี้ไปเอามาจากไหน
เออ
ด่าเขาอย่างนั้นจริงไหม
เรื่องจริง
ไม่ตะโกนไม่ต้องตะโกน
ท่านไม่ได้ว่าใครแต่จะด่าบ้านท่านฉันฉันด่ามาเห็นว่ามันเย็ดกับเขาทั่วหมด
เดี๋ยวตายใจเย็นเดี๋ยวตายเบาๆ
อุ้ย
เลย
นั่น
ใจเย็น
เย็ดคนลูกคนแล้วเย็ดคนลูกคน
เป็นไง นั่น
ฉันด่ามาท่าน
พี่เดี๋ยวครับ
นี่ด่ามาหรือด่าคนเนี้ย
มาให้ไปสี่ตัว
คุณนุ่ม
อ้าวมาฉันมีสี่
ไม่ใช่
นั่น
ตัวเย็ดนะ
เอาแมสไปปิดตาอย่างนี้แล้ว แม่เอาแมสไปปิดตาอย่างนี้แล้ว
มันเลยไปแล้วสิ
เลยไปหน่อยแม่แม่ออนด่าเก่งตั้งแต่เด็กๆไหม
ไม่รู้ต้องเหตุผลมันเข้ามา
ฮะ
อัดเป็นฟูง
น้ำมันองุ่น
ฮะ
น้ำมันองุ่น
ทำไม
อยากจะได้ไปกินในครัวเรือน
อยากได้น้ำมันองุ่น
ค่ะ
อุ้ยอยู่เป็นนะเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวเอาอะไร
ยังไม่ได้พูด ขอขอหลังนึงพอ
อะไรเอาเขาด้วยเหรอ
อยู่ก็มาเยอะแยะเอาไปคุณมาด้วย
ถามจริงๆนะทำไมเวลาพูดถึงต้องแผดเสียงเพราะอะไร
ก็มันเป็นสันดานอย่างงี้ไง
มันเป็นสันดานอย่างนี้เออก็ชัดเจนนะเออ
เออมันเป็นสันดานแบบเนี้ย
กอดกอดกันกับป้าจุกหน่อยได้ไหม
ดีกันได้ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่
เป็นเป็น เป็นพี่น้องกอดได้ไหม
มันเนรคุณฉันมันไปติดคุกติดตารางฉันครัวมาข้ามให้กินมันยังเนรคุณจะเลย
ใครติดคุกติดตาราง
น่าละ
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้ท่ามันสิ
ผัวเห็นติดหมา
ปลาเค็มตา
อะไรนะ
ผัวเห็นติดหมา
แห้ง
หัวติดม้า แล้วเมีย
อ่าเมียมาติดไงล่ะถ้าเมียติดเลยมานั่งตรงนี้ได้ไงล่ะ
เอาแล้วทำไมเคยตบกันไหมเคยตีกันไหม
โอ้เคย
ฮะ
เคย
เคยเหรอ
พอเป็นสาวเปล่า
ตอนเป็นสาวๆเหรอแล้วตอนแก่นี่เคยไหม
ใช่ ยัง
ไม่มีแรงพี่
ไม่มีแรงแล้ว
เอาเปล่าอ่ะ เอาเปล่า
ไม่เอาแล้วพอละแกแล้ว
ป้างนะ มันนี่
แก่แล้วนะ
เออ
พอนะแก่นะ
เออ
ก็ดีกันดิ
เงียบอะไร
แล้วคนชักเย็ดตอนแรกท้องท้องอันเนี้ย
อุ๊ย อะไรนะเขาด่าอะไรนะเขาพูดไงนะ
เออ โคตรเฮียอะไรเงินก็ไม่รู้ ด่าไปด้วยทุกวี่ทุกวันแล้วคนชักเย็ดตอนแรกท้องท้องเนี่ยกูตายห่าฉัน
ตะโกนดังๆอย่างเงี้ยเหรอ
เออเรื่องจริงสาบานตาหน้าไฟเลยสาธุ
ผ่านปุ๊บก็ตะโกนเลย